ก็สวัสดีนักกีฬาทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชมทางไลฟ์สด ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สยามอินเตอร์ เอฟ ซี ครับ กับรายการสยามอินเตอร์อินดัสทรีคัพครั้งที่ สิบสาม ครับ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ คู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่าง MILOTT UNITED ครับ จะพบกับทางด้าน AISIN คนทำเกียร์ ผมแบ็กแกกูนะครับ แล้วก็คุณอัมบิ๊กแชทนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ ผู้ตัดสินในเกมนี้ครับเป็นด้านเปาเอ็มครับพัชรพงษ์หานเจริญ แล้วก็เปาจักรนะครับจักรพันธ์โสธรพิทักษ์กุลครับ รับหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมนี้ ฝากช่องทางไลฟ์สดด้วยนะครับ เข้าไปที่ YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์คำว่า SiamInter Channel นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกับทีมงานผู้บรรยายได้นะครับ น้ำดื่มนะครับสำหรับนักกีฬาครับหยิบได้ทีมละ หนึ่งแพ็คนะครับ ตรง ถังข้างๆซุ้มผู้บรรยายครับ ถ้าจะหยิบเพิ่มก็เรียนเชิญด้านบนนะครับ เอาละครับผู้แรกครับดูครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบสี่ทีมเป็น ทีมแรกนะครับ
ครับผม เขาเราไปก็จับฉลากนะครับแต่ไม่มีจับฉลากขึ้นมาแล้วนะครับ
ฮะ
จะไม่มีอีกแล้ว
เป็นจับฉลากประกบคู่นะครับ ใครชนะก็มาจับฉลากที่ ผู้บรรยายนะครับ
จับฉลากได้นะครับห้ามจับหำผู้บรรยายนะครับ
ใช่ครับจับปุ๊บแข็งทันทีครับ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาใจเย็นอย่าไปออกลูกอย่างนั้น <laughs> วิว่า
ดูครับเกมครึ่งแรกครับกำลังจะเริ่มครับ AISIN มาใน เสื้อสี ขาวแดงนะครับบุกจากขวาไปซ้ายในจอภาพนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ สัปดาห์หน้าเราขยับมาแข่งกันวันเสาร์นะครับรอบสี่ครับ
ครับผมแล้วก็มีกิจกรรมทางสนามด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
ได้ดู อีสาน อะไรนะ
อีสานยูไนเต็ด
อีสานยูไนเต็ดนะครับนำทีมโดยพี่แสนชัย
ครับผม
พี เค แสนไทยมวยไทยยิม
ฮะ
และอีกหนึ่งทีมครับรียูเนียน
ครับผม
ของสยามอินเตอร์ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
นำทีมโดยเตอร์ปานัทนะครับ
นี่ฮะ
นักฟุตซอลทีมชาติไทย
ใครเป็น เอฟ ซี เจ้าเตอร์ครับเรียนเชิญได้ครับที่สนามครับ
ครับอย่างอีสานยูไนเต็ดเนี่ยมีเบิ้ลปทุมราชมาด้วยนะครับในวันเสาร์หน้านะปิดลีกของปิดอุตสาหกรรมครับนะครับเรียนเชิญนะครับเจ้าของบทเพลง
ครับผม
ประเสริฐครับ
อ๋อโลโซฮะ
อ๋อ อะไร นึกชื่อไม่ออกไอ้ยังไม่อุตส่าห์ซ้อมมา
เออเขาร้องเพลงอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้
คนบ้านเดียวกันนะแท้
จำไม่ได้ครับร้องเพลง
เบิ้ลปทุมราชนี่เป็นคน
ฮะ อำนาจเจริญฮะ
อำนาจเจริญนะครับ
อยู่อำเภอปทุมราชวงศาครับ
โอ้โหนี่ครับยิงแบบอำนาจเจริญเลยครับเจ้าแปะครับ
โอ้โห
เด็กเก็บบอลของเราครับมองกับเจ้าเพียว
ฮะ
ประจำการ
เมื่อกี้เพิ่งถามชื่อเขาไป
ใช่ก็เรียกมาเดิมเออ
เปลี่ยนชื่อให้เขาแล้ว
ก็มาดูครับ แพ้ ตกรอบเลยนะครับ ทุ่มมาครับบอลอยู่ที่พรเทพ บอกเลยนะว่าถ้าพลาดนี่ถึงกับตุ๋ยดุยเลยนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นครับตั้งใจเล่นครับอย่าซีเลงครับไม่งั้นคุณจะซูลิง
ฮะ ครับผม
<laughs>
บอลอยู่ที่ตุ๋ยดุ้ยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชัยวัฒน์ครับ
เหลือธวัชชัย ธวัชชัยคืนมาตั้งกันใหม่ครับเสถียรคนทำเกียร์
โอ้เสถียรก็ทำเกียร์ครับ
มีแต่เสถียรทำมือครับนี่เสถียรทำเกียร์ครับ
ครับผม
ภัทรพงศ์ครับคืน พีรพัฒน์ให้มาเสถียร
โอ้โห ให้แบบนี้โกรธเลยอะ
อ่าอย่างได้ครับเสถียรดึงสเต็ปหลอกมา วันนี้มาเจ็ดคนพอดีครับทางด้าน AISIN
กองกลางตัว ห้องแถวครับ
ห้องเครื่องครับ เปิดให้เช่าเดือนละสามพันครับอ่า
ดูเสถียรครับ
เสถียรยิงไกลบอลฉลับเกือบไปครับลูกนี้ ครับจังหวะยิงไกลครึ่งสนามครับของเสถียรครับบอลพุ่งดีครับแต่บอลไปฉลับนะครับเปลี่ยนทางออกหลังครับ ดูครับเตะมุมเปิดมาเข้าหน้าต่างครับธวัชชัย ไอ้บอลชิตไม่มาครับวันนี้
ครับผม
โดนแซวครับ
โดนแซวไปไม่มาเลย
อ่า
ดูฮะที่บอล สมรักดาสีครับเลือกบอลยาวมาลูกนี้ก็ปล่อยบอลออกหลังไว้เลยครับ
บอลตั้งเตะครับของ AISIN
แข่งขันกันครึ่งละยี่สิบสองนาทีนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับถ้ายังไม่รู้ผลการแข่งขันยังเสมอกันอยู่หมดเวลาแล้วนะครับจะต่อเวลาอีกสามสิบนาทีนะครับ
โอ้ เตะลูกโทษครับเตะลูกโทษ
เตะกันให้ภาพไปเลยครับ
ฮะ
นานๆลงที หยอกนะครับเป็นการโดนจุดโทษนะครับไม่มีขยับจุดนะครับจุดเดียว ส่งมาก็ไม่พอฝั่งละห้าสิบ สามคนแรกยังไม่รู้ผลก็เซตเทนเดสครับ
ครับผม
พรเทพพรเทพกระชากแล้วเข้าขวาซัดลูกนี้พรเทพยิงเหมือนซ้อมเลยครับ
อืมดีแล้วครับ
เหินข้ามคานอะไรอย่างงี้ครับเห็นซ้อมอยู่เมื่อกี้ แล้วดูขวาของปิยะเอาเรื่อง
จังหวะ
<laughs> หน้าแปรยังเอียง
ถูกครับภัทรพงศ์ ตักบอลยาวมาที่ชัยวัฒน์ครับเก็บบอลลงได้ครับชัยวัฒน์ชัยวัฒน์ คืนหลังกลับมาครับที่บุญยฤทธิ์
ต้อง
บุญยฤทธิ์ ธินกร ธินกรย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับภัทรพงศ์ ภัทรพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับธวัชชัยโดนโฉกแล้วโดน จับฟาวล์ก่อนครับจังหวะนี้
จะมาก็ไปรวบครับ
นัดที่แล้วนี่มีหนึ่งประตูด้วยครับเจ้าแม็กครับ
บอกเขา จะมาขอ
นี่เป็นไงลอง
เดินแม่เดินหัวล้อ ผู้หญิงหน้าเงิน
ลอง ลองเพลงซะแล้วฮะ
โอ้โห
บอลเหรอฮะ
ครับ
ดูฟรีคิกครับเสถียรที่บอล
ซ้ายครับ โอ้โห
แล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ดีครับลูกนี้
เสถียรก็จะยิงแบบลูกหยอดหยอดหน่อยฮะหยอดติ๋มโอ้โหตกน้ำครับลูกนี้โอ้โห ดูที่บอลครับสำหรับ MILOTT UNITED ครับ สมรักดาศรีครับให้ไปที่นิวชันทิศ ไหลมา ตวัดต่อมาลูกนี้บอลมาเข้าทางของอ้าวเป็นเจ้าปืนปั๊มกันแล้วจังหวะนี้เสถียรบอลกลับไปได้
ตักขึ้นหน้ามาก่อนครับชัยวัฒน์ชัยวัฒน์เก็บบอลแล้วคืนหลังมาที่ธินกร ธินกรไหลต่อธวัชชัยธวัชชัยทำชิ่งกับธินกรเข้าขวาแล้วตวัดยิงติดบล็อกลูกนี้ อยากตามมาเก็บจังหวะสองได้ครับธวัชชัยจิ้มคืนหลังมาที่บุญยฤทธิ์ โอ้จะจ่ายให้ชัยวัฒน์ไม่แม่นครับ
พีรพัฒน์ พีรพัฒน์เขาฝากมาที่สมรักดาสีมองด้านในแล้วไม่มีใครลองกดเองเลยลูกนี้พรเทพเกี่ยวกลับมาแล้วใช้เหลี่ยมหนาบังครับแล้วเชนวัฒน์โดนยกหลอกไป
แล้วหนีมาสองครับธินกรมองด้านในธินกรแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับเหมือนจะไม่ดีแต่เป็นดีครับธวัชชัยครับจิ้มเข้าไป